สวัสดีครับ พีเพนะครับ วันนี้พีจะมารีวิวกับสิ่งที่พีชอบใน หนึ่ง เดือนที่พีใช้งานเจ้าตัว Honor x6B กับมือถือน่าใช้ตัวนี้บอกเลยว่ากับงบ rate ราคา สามพัน กว่าบาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ใต้คลิปนี้ให้บางครั้งค้นหาเองอาจเจอของปลอม และก็ไม่ใช่เครื่องผมสุดท้ายนะว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าพี่ก็ซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงว่าสิ่งที่พี่ชอบกับตัว Honor x6B มันมีอะไรบ้างอย่างแรกพี่จะขอพูดถึงก่อนว่า body ในการดีไซน์มันมีความสวยงามจริงครับ ตัวนี้ผมสามารถทนการกระแทก หนึ่งจุดห้า เมตร ผ่านการรองรับนะผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่า Honor ทำการบ้านมาดีมาก กับมือถือ rate ราคา สามพัน กว่าบาทสพีรู้สึกว่าดีไซน์มีความสวยงามจริงครับ ดูครับ มันมีความแข็งแรงของ body มากครับ ซึ่งดีไซน์ผมตัวนี้ เวลาพี่จับเนี่ยรู้สึกว่ามันเข้ากับสรีระของมือเรามากครับ นี่ อย่างสวยครับ เป็นมือที่สับพีนะรู้สึกว่า body ในการดีไซน์ถือว่ามันสวยจริงครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นสีเขียวที่พี่รู้สึกว่าเขียวจะออกแนวแบบเข้มๆมาผมนิดนึงนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็จะมีสีเขียวสีดำผมการวางขาย Thai นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปกดราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้นะผมใต้คลิปนี้เนาะ บางครั้งราคาก็อาจจะขึ้นจะลงนะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสับพีนะรู้สึกว่า body มันมีอะไรที่แบบลงตัวมากในเรื่องในการดีไซน์ครับ พร้อมกับแบตตัวนี้ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ซึ่งบอกเลยว่าแบตคืออึดจริง แล้วก็หัวชาร์จสายชาร์จ ตัวนี้รองรับในการชาร์จคือ สามสิบห้า วัตต์ด้วย ซึ่งบอกเลยว่ามันชาร์จเร็วจริงครับ ซึ่งพีใช้งานมาหนึ่งเดือนรู้สึกว่า happy นะ ตรงๆเลยว่าแบบไม่รีวิวแบบวิชาการมากครับ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่ามันดีจริงก็คือมันชาร์จเร็วมาก แล้วแบตถือว่าในการจัดการทรัพยากรของเครื่อง ถือว่าเจ๋งจริงครับผมตัวนี้ นี่ดีไซน์ครับ หน้าจอ หกจุดห้าหก นิ้ว เอช ดี Plus หน้าจอบอกเลยว่าตัวนี้สู้แสงคือดีมาก คือเป็นมือถือ rate ราคา สามพัน กว่าบาทที่สู้แสง ถ้าพีมอบให้คือ top top เลยครับผมตัวนี้ สู้แสงดีจริง หน้าจอ หกจุดห้าหก นิ้ว refresh เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ปรับเป็น หกสิบ เก้าสิบ ได้ รู้สึกว่า Honor ทำหน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แต่สามารถเทียบเท่ากับหน้าจอที่การทัชคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ได้ รู้สึกว่า feeling ของระบบของตัว Honor เนี่ย มันใช้งานได้เจ๋งจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าใช้งานได้เจ๋งจริง นี่ บอดี้ตัวนี้ผ่านการการันตีความทนทานระดับ ห้า ดาวนะครับ ซึ่งตัวนี้ผ่านการรองรับด้วย เอส จี เอส ครับ ซึ่งเป็นการรองรับที่แบบระดับ ห้า ดาวอะคิดดูอะ ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่ามันทนน่ะ ตัวนี้ผม ซึ่งมันเสริมการกระแทกกับผมทั้ง สี่ มุมตัวนี้เลย แล้วก็การออกแบบโดยการกระจายแรงครับผมทำให้ดีไซน์ตัวนี้มีการดีไซน์ที่หลาย layer ครับ เอาตรงๆนะ คุ้มครับ คุ้มจริงครับ แล้วก็ผมปุ่มของผมตัวนี้ด้านข้างคือปุ่มสแกนมือ ซึ่งสำหรับพี่นะ รู้สึกว่าปุ่มตัวนี้ผมสามารถใช้งานได้อย่างเพียงพอครับ ซึ่งพี่เคยใช้งานมาแล้วแหละ ตัวนี้บอกเลยว่าในการสแกนก็ถือว่าเร็วครับ นี่ครับ เราผมสามารถสแกนได้ผมที่นี่ครับปึ๊บแบบนี้ ครับ เราเพิ่มได้ผมตัวนี้ มันสามารถเพิ่มตัวสแกนมือผมที่บริเวณนี้ได้เลย เพิ่มอีกครับผมเพิ่มไม่ได้นะครับ ซึ่งในการแตะผมสำหรับพี่นะรู้สึกว่านี่ครับ มันแตะง่ายผมนี่ครับ ซึ่งบางครั้งถ้ามันมีนิ้วของเราผมมันก็จะเขาว่าเฮ้ยนิ้วลงทะเบียนแล้วนะนี่ครับผมเราสามารถไปแตะได้ผมแตะได้ ซึ่งสำหรับพี่นะรู้สึกว่ามันก็แตะผมบางครั้งน่ะผ้ามือเราอะ ไม่ได้แบบมีมีแผลมีอะไรมันก็แตะยากแต่ถ้ามือเราง่ายจริงมันง่ายนะนี่ครับมันเร็วผมซึ่ง ซี พี ยู Helio จี แปดสิบห้า Octa Core นะครับผมในการขับเคลื่อนตัวนี้อ่ะสำหรับพีรู้สึกว่ามันเพียงพอครับนี่ครับ อันนี้พีใช้คือรุ่นแบบว่าแรมหกจิกบวกเพิ่มหกจิกกับรอมหนึ่งสองแปดสับ ซี พี ยู นี้ผมรู้สึกว่า ซี พี ยู นี้เล่นเกมดีนะ Helio แล้วผมตัวนี้ให้มาสับพี จี แปดห้า อาร์ วี หกสิบ เฟรมบอกเลยว่าพี่ใช้งานมา หนึ่ง เดือนรู้สึกว่าสบายหายห่วงครับในการใช้งานครับ พี่ชอบในการใช้ตัวเลนส์อ่ะ ใช้เลนส์ตัวนี้ผมในการใช้ตัวเลนส์ห้าสิบ หลัก ห้าสิบ ล้านนะครับผมเป็นเลนส์หลัก แล้วก็เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ซูมเอาไว้ซูม เอาไว้ทำ portrait หรือว่าเลนส์ depth นะครับ ซึ่งสำหรับพี่นะรู้สึกว่ามันเพียงพอผมในการใช้งานครับ มีตัว เอ ไอ ในการตรวจจับวัตถุด้วย ซึ่งบอกเลยว่ามันเจ๋งจริง แล้วก็มี เอ ไอ ในการตรวจจับรอยยิ้มของเราครับทำให้ความชัดของอัลกอริทึม ในการรองรับที่หลายเฟรมของรูปภาพตัวนี้ได้อย่างเพียงพอครับ บอกเลยว่าเกินคำว่าใช้งานดีจริงครับ ตัวนี้ใช้ Magic โอ เอส เวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ หรือว่า Android สิบสี่ ครับ ในการปรับแต่งต่างๆครับ ถือว่าเพียงพอครับ มีการปรับปรับแต่งตัวแอปพลิเคชันที่เป็นทางลัด หรือว่าในการปรับแต่งตัวที่พีใช้งานมานะครับ ตัวนี้ก็ดีนะนี่ครับ ซึ่งมันมีความ smooth ผมสามารถย่อขยายหน้าต่างของจอผม ซึ่งอันนี้เป็นฟังก์ชันที่พีรู้สึกว่า happy มากในการใช้งานครับ บอกเลยว่ามัน work จริงก็บอกว่ามัน work ครับผมตัวนี้นะครับ นี่ ย่อขยายหน้าต่างของผม แล้วก็ลำโพงหนึ่งตัวก็ถือว่าเสียงถือว่าโอเคมากสำหรับพีนะครับผมในการใช้งาน น้ำหนักเนี่ยหนึ่งร้ เก้าสิบสอง กรัมครับผม ถือว่าโอเคน้ำหนักครับผม ใช้งานมา หนึ่ง เดือนน้ำหนักก็ไม่หนักมากครับผมในการใช้งานนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่พีรู้สึกว่า happy ครับ ซี พี ยู ถือว่ามีความเร็วความแรงกับ Helio จี แปดสิบห้า Octa Core กับงบ rate สามพัน กว่าบาท พี่ก็รู้สึกว่ามันคุ้มนะครับผม กล้องหน้าให้มา ห้า ล้านที่พี่ไปสัมผัสตัวกล้องมา ก็รู้สึกว่า เฮ้ย ห้า ล้านก็ให้มาไม่ได้แบบขี้เหร่นะ ถือว่า skin tone ในการจับ เอ ไอ อ่ะมันปรับเฉดสีของตัว เอ็กซ์ หก บี ตัวนี้ได้อย่างเพียงพอครับ ซึ่ง Honor ทำ ROM มาดีครับ ในการถ่ายรูปมันจึงเป็นคุณสมบัติในการถ่ายที่ได้อย่างเจ๋งมากครับ ขอชื่นชมเลยว่าถ่ายรูปคือ พีรู้สึกว่า happy ครับ แล้วสีสันของรูปภาพอะเวลาถ่ายครับ มันจะเก็บ contrast ของรูปภาพได้อย่างเพียงพอจริงครับ confirm เลยว่าถ่ายรูปคือเจ๋งจริงครับผมตัวนี้นะครับ ดูครับว่าหน้าจอมันสู้แสงดีขนาดไหนอ่ะ เชื่อเหอะว่าหน้าจอมันสู้แสงดีครับผมตัวนี้ ซึ่งพีก็ใช้ Honor มาหลายรุ่นครับ ถ้าถามว่าพีใช้จริงไหม Honor บอกเลยว่าพีใช้จริงครับ เพราะว่าพีใช้ Honor มาหลายรุ่นตั้งแต่แท็บเล็ตครับผม นี่พีก็ใช้แท็บเล็ตตัว Honor Pad เอ็กซ์ แปด เอ สี่พัน กว่าบาท ใช้คูบตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก แล้วก็นะครับ Honor Pad เก้า พี่ก็ใช้หรือว่าตัวท็อปสุด Honor Magic หก Pro พี่ก็ใช้ครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นมือถือที่น่าใช้งานตระกูล Honor เนี่ยเป็น ROM ที่มีความเสถียรครับ ในการใช้งานทั่วไปสับพีรู้สึกว่าเพียงพอครับ มันมีความเลื่อนไหลของการใช้งานน่ะ แล้วหน้าจอผมในการปรับในการ touch ก็ถือว่าโอเคครับ ถ่ายอาหารถ่ายบุคคลถ่ายต่างๆ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่น่าใช้งานสับพีนะผมตัวนี้บอกเลยว่ามัน work มากนะครับผมสำหรับงบ rate สามพัน นะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อจะเป็นตัวที่เป็นแบบว่าราคาใกล้เคียงกันครับ อีกที่พี่ทำคือเจ้าตัวนี้เลยครับ ราคามีความใกล้เคียงกับผมเจ้าตัวนี้ครับ Redmi สิบสี่ ซี กับดีไซน์มีความสวยงาม กล้องหลังตัวนี้ ห้าสิบ ล้านเหมือนกันนะผม ดีไซน์จะมีความสวยงามใกล้เคียงกันนะผม บอกเลยว่าตัวนี้ก็แจ่มเหมือนกันหน้าจอ หนึ่งร้อยสิบหก เดี๋ยวจะขอแนบลิงก์ตระกูลของตัว Xiaomi แล้วก็ของ POCO ครับ POCO ก็คือ เอ็ม หก Pro พี่ซื้อมา สามพัน กว่าบาทเหมือนกันนะผม ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้อย่างเพียงพอจริงครับ กับงบตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่น่าใช้งานจริงครับผมสำหรับเจ้าตัว Honor X หก บี แล้วผมพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ support Wi-Fi ก็จริง Wi-Fi ก็สามารถ support Wi-Fi สี่ Wi-Fi ห้า ก็ support ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ